ตอนนี้9 โมง
อุ้ยวันนี้น้ำลดมากเลย โอ้
เห็นน้ำใสหน่อย ตรงนี้ใสมากเห็นพื้นเลย้
โอ น้ำลดลงเยอะมากค่ะ
คือมันต้องบอกว่า
น้ำใสด้วย
มันจะตื้นมันจะน้ำตื้นเป็นช่วงๆนะครับผมแต่ตื้นมากอ่ะแบบเนี้ยอย่างนี้เลยเห็นไหมมองไปเห็นไหมเขา
อืม
เห็นไหมครับผมสีพื้นเห็นพื้นเห็นไหมแดงๆขนาดอยู่ตรงกลางนั่นแหละ
อืมอืมอืม มันตื้นมากเลยเนาะ
อยู่ตรงกลางนะ มันตื้นเขินลงเพราะว่า ดินทรายเนี่ยมัน สไลด์ลงไปนะครับผมมันสไลด์ลงไป
อืม
มันก็เลยทำให้แบบตื้น
อืม มันก็มี
ไม่ได้ติดไมค์เสียงอาจจะเบาหน่อยนะครับทุกคน
เดี๋ยวเดินใกล้ๆ พี่คนนั้นเราไปออกหน้าไกลแล้วมั้ง
วันพรุ่งนี้ก็ เดี๋ยวจะแก้บนในส่วนที่ฝากมาน่าจะประมาณ10 กว่าแผงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะรีบแก้ให้นะครับผม
อืม
ไม่อยากติดนานนะติดนานแล้วซื้อเลขไม่ถูกนะครับ
พรุ่งนี้เลยก็ได้
นี่ตรงนี้
โอ
เห็นหินข้างล่างเลยนะ
้ เราเดินข้ามได้สบายเลยเนาะ
เดินข้ามได้เลย
ถ้าว่า ถ้าว่าเราไปอยู่ตรงนู้นน่ะ
รอดูตอนเดือนกุมภามีนา คือแบบมันจะ
อืม
สวยเลยนะครับผมจะเดินในน้ำได้เลยทีเนี้ย เพราะว่าน้ำมันตื้นแต่ช่วงนี้น้ำ ลึกก็เดินไม่ได้ แต่ย้ำว่ามันไม่ได้ตื้นตลอดนะผมตลอดแนวไม่ใช่นะเป็นแค่ช่วง
โอ้ มีช่วงลึกช่วงตื้น
อันนี้มองเห็นเนี่ยตื้นอยู่ ช่วงนี้คนก็มาเรื่อยๆนะวันละ300-400-500ขึ้นไปอยู่ นะครับ ที่เป็นวันธรรมดา วันหยุด ก็จะเยอะขึ้นไปอีก
เขตอุทยาน กรุณารักษาความสะอาด โปรดนำเครื่องสักการะกลับ
บรรยากาศดีน่าแบบ น่าเที่ยวแบบว่า ชมวิวนั่งกินอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันเหมือนที่อื่นนะเวลาหน้าแล้งเนี่ยเขาก็จะเอาซุ้มมาตั้งนั่งขายของอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ตั้ง ซุ้ม ส้มตำ
อะไรเงี้ยแล้วก็เล่นน้ำ
อืม
แถวบ้านผมนะพวกแม่น้ำชีแม่น้ำมูลอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ที่เป็นแบบเป็นคลองน้ำใหญ่ๆ ช่วงหน้าแล้งก็จะมีธุรกิจแบบนี้เกิดขึ้น
อันนี้มันทำไม่ได้
แต่ในเขตป่ามันไม่ทำไม่ได้
เดินสะดวกแล้วเนาะ เดินสบายแล้ว
พื้นมันแน่นแล้ว
ฝนไม่ตกพื้นแน่น
เออครับประมาณนั้น ธนาคารพญาเขต
ที่ไม่มาแต่เช้าๆอ่ะจะได้ร่วมกับแม่ชี ผู้ชื่อดังเชียงใหม่
มาไม่ทันค่ะมาไม่ทัน
อ๋อเชียงของแม่ชีเชียงของ
จ้า
ไอ พี่เจเหรอ แกบอกว่าเป็น พี่น้องกันเป็นญาติกันแล้วก็ เป็นเหมือนคนบ้านเดียวกันผมก็เข้าใจว่าบ้าน
เออเราก็เข้าใจว่านี่เนาะ
ที่จริงอะโน่นอยู่เชียงใหม่เชียงของเนาะ
อยู่ไม่ใช่บ้านอะไรนะ
ผม ก็ว่าก็เลยเห็นปกตินักบวชในบ้านเขตน้อยมันไม่มีนะ
เราก็ว่าอยู่ในนี่เนาะ เข้าใจว่าคนที่นี่
สามารถเดินข้ามได้เลยแต่ตรงนี้จะลึกนิดนึงตรงกลาง
<laughs> เออเรามองไม่เห็นผิวน้ำ
ช่วงนี้จะลึกนิดนึง มาตรงนั้นตื้นที่ดูไม้ไผ่นะ มองไม่เห็นเลยเดินได้ตรงนั้น ครึ่งขาแข้งอะตรงนั้น แต่ตรงน้ำวนน่ะจะลึกนะลึกนิดนึง ตรงน้ำวน แต่เมื่อก่อนมันลึกกว่านี้แต่ว่าดินทรายมันถลายลงไปแล้วมันก็ตื้น บรรยากาศดีนะใครว่างก็มานั่งเล่นได้นะครับ ที่โขดหินอะไรอย่างเงี้ย นั่งเล่นในโขดหินแต่ว่าต้องรักษาความสะอาดนะครับ มีขยะ ขยะที่เราเห็นนะมันมากับน้ำนะครับทุกคน
เอ๊ะทำไมพี่ปอนไม่รับ
วันนี้ผมก็มาเช้านะทุกคน ถือว่าเช้าสุดๆแล้ว วันนี้ชาวม้งก็มากันเยอะนะวันนี้
我东坡这来个真莫配一个跳过哈的。
ของไหว้
เอาของไหว้กลับด้วย
ช่วงนี้ก็จะลึก
อืม
มองไปนี่ขุ่นเลย
ลงไปอย่างนั้นนี่
ถ้าขุ่นก็คือลึกเลยมองไม่เห็น ถ่ายแบบเดินไปถึงเลยละ
อืม
ต้องบอกว่าตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่นะ จากที่แบบคนม้งอ่ะไม่ค่อยมีความเชื่อด้านนี้นะครับ คือเริ่มมีความเชื่อด้านนี้เข้ามา เยอะเลยนะครับ อันนี้พูดตรงๆเลย นะก็ถือว่าเป็นผลดีนะเป็นผลดี ให้กับทางชาวม้งในปกติเขาก็นับถือบรรพบุรุษเป็นหลักถึงจะเรียกว่าผีบรรพบุรุษเลยอย่างเงี้ย นะครับ ก็เป็นพุทธแหละพุทธตามบัตรประชาชนนะครับแต่ว่าความเชื่อด้านนี้นี่ จะเป็นพวกกลุ่มแม่ค้าเป็นหลัก นะครับแต่ตอนนี้ก็กระจัดกระจายไปไม่ใช่แม่ค้า ก็เริ่มศรัทธานะครับเพราะว่า เจอกับตัวเองแล้วก็เห็นได้สัมผัสอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ ช่วย บำรุงในเรื่องของ วัฒนธรรมเพิ่มขึ้นนะครับผม ถ้าเกิดว่ามีความเชื่อแบบนี้เข้ามาปุ๊บเขาก็จะแบบว่า รู้จักทำบุญนะบุญมันก็จะมาเห็นไหมถ้าไม่มีความเชื่อเขาไม่ทำนะ เขาจะไม่ทำบุญนะไม่ใส่บาตรไม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามีความเชื่อด้านนี้เข้ามาเขาก็จะรู้จักทำบุญ ก็ถือว่าเป็นการ เผยแผ่พระพุทธศาสนาเหมือนกัน นะครับ ไม่ใช่ว่า ไปไหว้หินแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพระพุทธศาสนา บางคนอาจจะพูดแบบนี้ นะครับ เกี่ยวตรงที่ว่าเมื่อเขาเกิดศรัทธาเขาเกิดความเชื่อเขาก็จะรู้จักทำบุญให้ทาน เข้าใจไหมครับ นั่นคือหลักการ ต้นไม้คู่นี้คู่กันสวยๆนี่ ต้นไม้คู่กันแบบนี้เนี่ย เห็นหลายคู่นะคู่ลักษณะนี้
ฮะ
ถ้าตามความเชื่อนี่ถ้าเกิดว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามี
เทพารักษ์
เทพยาเทวรักษ์หนึ่งสิ่งสถิตอยู่นี่คือ ก็แบบเป็นพี่เป็นน้องกัน
อืม
บางคนก็เป็น ผัวเมียหรือเป็นแฟนอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ความเชื่อ นะครับ
อืม
เมื่อวันนี้มีวัยรุ่นมาด้วยวัยรุ่นมาจากที่ไหนครับวัยรุ่น โอ้มาจากเชียงใหม่
มาจากเชียงใหม่
ขับมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์
โอ
โอ้ซิ่งมอเตอร์ไซค์มาเลยนี่
้ ซิ่งมอไซค์มาเลย
นี่ครับ อย่างรอเลย
<laughs> สายซิ่ง
แม่ชีกลับพอดี
แม่ชีกลับแล้ว สาธุค่ะ
แม่ชีมาจากเชียงใหม่เนาะเชียงของ เข้ามากลับพอดี
ไปหน่อยนะคะไปหน่อยนะคะ โอ้ โอ้ย เผลอไม่ได้เด้ ใกล้ถึงยัง ใกล้แล้ว เราจะเห็น
ถ้าเห็นหินสองก้อนใหญ่ๆนั้นนะคือยิ้มเลย
ยิ้มรอละมาถึงแล้ว
หินสองก้อนนี้อาจจะคล้ายๆกบนะ
เอา
เวลากบมันโผล่หัวอย่างเงี้ย
ตอนแรกเธอบอกว่าเหมือนปลาวาฬ
ตอนนี้เป็นกบไปแล้ว น้ำลดลงเยอะไง
มั่วแป๊บนึงก่อนไม่ก่อน
แต่ถ้าแบบดูแบบว่า ดูอีกจินตนาการอีกแบบนึงก็เหมือนหงงูเหมือนกันนะ จริง แต่ว่างูคงไม่อยู่ในน้ำแล้วก็โผล่มาแบบนี้หรอกนะ
เต่าไหมเจ้าของเต่าเต่า
แต่ผมมอง เดี๋ยวรีวิวตรงนี้นิดนึง
เป็นจุดน้ำวน
เป็นถ้ำนะ
อืม
เป็นถ้ำนะข้างใต้นะเนี่ยก็ดีเป็นแบบนี้ วันนั้นมีสองคู่ผัวเมียใครเอาตะกร้าไหว้มาที่ตรงนี้แน่
เออ เออใช่ โอ้นะเป็นทิวเดินข้ามได้เลยเนาะ
ตะกร้า โอ้โหโอ้
วันนั้นมีสอง สามีภรรยาก็มานั่งเล่นกันตรงนี้
อืมนั่นมันเป็นทิวข้ามไปได้เนี่ย
วิวตรงนี้ให้ดูครับผมว่า เผื่อว่าใครอยากแบบมานั่งเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่ามาทิ้งขยะอย่างนี้นะ เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลัง ตรงนี้ก็จะ หินเนี่ยคือมันยาวไปนู่นเลยนะครับทุกคนคือแบบข้ามได้อะแต่ว่าต้องรอมันแห้งก่อน
งงง
ถึงจะแบบเดินข้ามไปได้เลยนะ
นึกว่าเขาคุยกับตัวเองนะเขาทำอะไรกัน
ตรงนี้ หินก้อนใหญ่มากขออนุญาต
เรา
เห็นยาวนู่นเลย ไปยาวนู่นเลย
เห็นไหมมันเป็นทิวไปด้วยนะเขาเดินข้ามได้เลย
เป็นคิวอันนี้น้ำลด
ปกติน้ำมันจะหมุนไง
แต่ตรงนี้เป็นน้ำวนนะครับแต่ว่า
ตรงนี้เป็นน้ำวน
น้ำมันนิ่งแล้วนะครับมันก็เลยไม่ค่อยวนแล้วนะครับ แต่ตรงนี้เขาบอกว่าจะลึกมากเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้ตื้นแล้วเนี่ยมองไปเห็นพื้นดินนะตรงโน้นนะ แต่ตรงนี้มองไปไม่เห็นนะครับตรงนี้จะลึกนิดนึง ก็ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศตรงนี้ แต่ว่าใครแบบอยากมานั่งเล่นนอนเล่นตรงนี้ได้อากาศเย็นสบายอยู่ ไม่มีแดด มีต้นไม้บังให้ โอเคแต่เวลาลงก็ ถ้าจะกระโดดไปโน่นเลยก็กระโดดไปได้นะครับหรือจะค่อยๆลงตรงนี้ก็ได้แต่ระวังลื่น นะไอคนพูดนี่จะลื่นด้วยหรือเปล่าไม่รู้ นะได้อยู่นะ
มันมีขยะไหมเก็บขยะเก็บอะไรมาด้วย
มันเป็นตะกร้า เก็บไปทิ้งข้างในเลยเนาะ
เออมีน้ำแดง
โอเคสังมังคลาจามิ
เตตัง
คือแบบงงมากมีหวี ฮะ อันนี้ไม่ใช่ต้นตะเคียนนะต้นอะไรไม่รู้นะแต่ทำไม มีหวีมีเครื่องประดับครับทุกคนเนี่ย รู้แสดงว่าคนนี้น่าจะเชื่อเกี่ยวกับ แม่ตะเคียนหรือเปล่าแต่ว่าต้นนี้ไม่ใช่ตะเคียนนะขออนุญาตนะครับผมสาธุนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลานะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ตรงนี้แบบโสกปรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีกระจกด้วย
กระจก
ขนลุกเลยนะเนี่ย นี่มีลิฟต์ด้วยครับทุกคนเนี่ย นี่
อ๋อ
นะครับ เอ้ยที่ทาเล็บตัวนี้
ลิปสติกถูกแล้ว
ดูแล้วที่ทาเล็บ
มีเครื่องประดับด้วยเหรอ
แล้วก็ อะไรไม่รู้นะเนี่ยสเปรย์ฉีดน้ำหอม
น้ำหอมน้ำหอม
แล้วก็ขออนุญาตเสียสังมังคลาจามินะขออนุญาตลานะ เดี๋ยวเอาไปโน่นนะครับผม เพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่ที่ไหว้
เดี๋ยวก็จะเป็นตัวอย่างกันเอามาเยอะๆ
เดี๋ยวจะเป็นตัวอย่างให้คนอื่นมาทำตามอะไรอย่างเงี้ยมันจะ หนักกว่าเดิมนะครับผมขออนุญาตนะครับ
ไป
เพราะว่าน่าจะไหว้หลายวันแล้วแหละดูทรงมันเก่ามากแล้ว
อืม
นะครับหลายวันแล้ว น่าจะเป็นผู้หญิงนะมาไหว้
อืม
คิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงมาไหว้ มุมนี้ก็สวยนะถ้าเกิดว่าใครเข้ามาถ่ายรูปในมุมนี้ก็สวยเหมือนกัน นี่
โอ้น้ำลดเยอะมากเลยอ่ะ
ตรงนี้ดีไม่ดีเดินข้ามได้เหมือนกันนะเนี่ย ต้องไปดูดีๆน่าจะเดินได้เลย
เออ ใช่ไหมอ่ะ กลัวมันจะลึกอะดิ
ตื้นมองไป ลึกมันจะไปลึกตรงไหน
ลึกตรงกลางๆอ่ะเออ
ตรงกลาง แต่มองไปเหมือนมันเห็นพื้นนะ
หึ
พื้นหรือเงาไม่รู้นะ
เงาเงาเงาต้นไทร
เห็นขาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ตรงเนี้ยเขาว่าจะลึก โอ้ยตัวเองดูธูปเทียนตรงนี้เก็บไปด้วยไหมตัว
น้ำเริ่มลงเยอะ
ซ้ายมือ
ใครมาปักไว้ตรงนี้วะเนี่ย
ไม่ใช่ที่ปักนะคะ
ปักตลอดทางเลยเหรอ
ขอความกรุณาช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะ มันไม่ใช่ที่ปักนะคะ
โอ้
<laughs> ทยอยกลับกันแล้ว <laughs> กลับแล้ว
แล้วรออยู่เนี่ยบอกมาสักที
โอ้
โอ้โหพี่มาเช้ามากเลย
<laughs> เนี่ยตรงเนี้ยจะลึก <coughs> อย่างอะไร
โอเคทุกคนมาถึงแล้วนะครับ น้ำลงเยอะนะตรงนี้
โอเค มาถึงแล้ว
ทุกคนดูว่าถึงแล้ว
มาถึงแล้วนะคะ
โอเคคนก็ ถือว่า เริ่มเยอะอยู่นะครับผมเยอะนิดนึง เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ